คนคนคน คนคนคน
ผมคิดว่าทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ก็คงมีความรู้สึกเหมือนๆกันนะครับ ตรงที่มันเป็นรวมเอาคนที่ มีแนวความคิดในเรื่องของการทำความดีเพื่อคนอื่น มารวมตัวกันทำให้เรารู้สึกได้ว่า ความดีแม้อาจจะจับต้องไม่ได้แต่มันมีพลังนะฮะโดยเฉพาะในสถานที่ที่นำคนที่มีการกระทำที่ดีมารวมๆกันเป็นจำนวนมากๆเหล่านี้มันก่อเกิดพลังส่งมาถึงผู้ที่เข้าร่วมงานให้รู้สึกถึงพลังแห่งความดีที่ เราอยากที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมหรือเข้าไปมีส่วนกระทำความดีตรงนั้นได้ครับคือทั้ง9สาขารางวัล เป็น9สาขาที่ถ้ามองกันแล้วเนี่ยผมว่ามันก็เท่าๆกันเพราะว่า เป็นการให้บุคคลซึ่งมีความโดดเด่นมีความดีพิสูจน์ตนเองมา เป็นเวลาในระดับหนึ่งว่าเขาเป็นของแท้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าทั้ง9สาขามันก็แยกย่อยกันออกไปตาม ประเภทของรางวัลทั้ง9รางวัลเนี่ยที่เกิด สัมผัสจิตใจเราได้มากที่สุดมัน น่าจะเป็นในส่วนของรางวัลที่มอบให้กับคนที่ เป็นคนตัวเล็กๆของสังคมแล้วลุกขึ้นมาทำอะไรที่ยิ่งใหญ่เอาชนะอุปสรรคหลายๆด้านโดยเฉพาะอุปสรรคที่สำคัญที่สุดคือจิตใจของตนเองในที่นี้เลยมองว่า มีอยู่2รางวัลซึ่งผมค่อนข้างที่จะ ชื่นชม ผู้ได้รับรางวัลเป็นพิเศษนั่นก็คือของโค้ชกระสุนกับน้องหญิงกับรางวัลคนเล็กหัวใจใหญ่กับเยาวชนต้นแบบที่ เขาสามารถที่จะเอาชนะ อุปสรรคของร่างกายตัวเองหรือเอาชนะต่อ ความรู้สึกท้อแท้ที่ตัวเองกำลังจะมีอนาคตที่สดใสแต่ว่าปรากฏว่าชีวิตต้องเปลี่ยนผันซึ่งทั้งคู่ก็สามารถแสดงออกและถ่ายทอดออกมาเป็นพลังให้กับคนรอบๆข้างได้เป็นอย่างดีนะครับที่จริงสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดและสามารถเป็นต้นแบบให้ทุกคนเอาไปใช้ได้ไม่ใช่ใครอื่นนะครับผมมองไปที่ทางคนนี้นะครับคุณโอลานซึ่งได้รับรางวัลคนนอกกรอบกว่า ที่เขาจะได้รับรางวัลตรงนี้เขาผ่าน อุปสรรคผ่านอะไรต่างๆมามากมายนะฮะถึงขั้นขนาดที่ถูกขนานนามว่าเป็นคนบ้าแต่ด้วยความที่ความไม่ยอมแพ้ความเป็นนักวิจัยท้องถิ่นความเป็น คนที่ทำอะไรแล้วมีความมุ่งมั่นต้องเอาชนะให้ได้ชนะในที่นี้หมายถึงว่าสามารถที่จะทำให้เกิดความสำเร็จให้ได้ก็เลยเป็นจุดที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้นั่นก็คือในเรื่องของการมุ่งมั่นกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วก็ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคอันนี้เอาไปใช้ได้ชัดเจนครับสำหรับปตท.กับทีวีบูรพาโดยเฉพาะในคนค้นคนอวอร์ดเราก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันมาเสมอนะครับโดยเฉพาะในสังคมปัจจุบันที่ต้องการการให้กำลังใจต้องการที่จะเชิดชูคนดีโดยเฉพาะคนตัวเล็กๆในสังคม ทุกคนต้องมีส่วนที่จะผลักดันให้เขามีพื้นที่ในสังคมให้เกิดขึ้นให้ได้ปตท.ก็พร้อมที่จะเป็นองค์กรที่เชิดชูคนดี เพราะเราเชื่อเสมอว่า คนดีนั้นมีความจำเป็นมากๆต่อประเทศในการที่จะพัฒนาทุกองค์ประกอบของประเทศครับ
คนคนคน คนคนคน